นี่คือไมค์ที่เราพูดกันในปัจจุบันครับ ไม่ว่าจะเอาไว้ทำคอนเทนต์หรือสัมภาษณ์คนที่สยาม แต่เชื่อไหมครับว่าในสมัยก่อนอ่ะมันไม่ได้มีขนาดเล็กเท่านี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้หน้าตาแบบนี้ด้วย Let's go และนี่ก็คือหน้าตาของไมค์ยุคแรกครับ โดยมันมีชื่อเฉพาะด้วยนะครับว่าไมค์คาร์บอน ส่วนหลักการทำงานเนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ ใช้หลักการบีบอัดผงคาร์บอน และเปลี่ยนให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเอง และแน่นอนครับว่าไมค์ในยุคแรกๆเนี่ยมันไม่ได้มีความชัดเหมือนกับไมค์ที่ผมพูดในปัจจุบันครับ มันจะมีความแบบอูอีอีอาและแถมมีคลื่นสัญญาณเนี่ยแทรกเยอะมากๆเลยครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมจะจำลองเสียงให้ฟังกันแล้วกันเนาะ
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเสียงของไมค์คาร์บอนนะครับที่ใช้กันในยุคแรกๆ มันเหมือนกับเสียงอลาสเตอร์กันเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับที่รักสู่โรงแรมฮาสบิน
พอฟังแล้วเนี่ยเป็นเหมือนที่ผมพูดเมื่อต้นคลิปไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงฟังไม่ชัดดูอูอีอีอาแถมมีคลื่นสัญญาณแทรกเยอะ และที่สำคัญเลยคือเสียงมันเพี้ยนไปจากเดิมมากๆเลย แต่แน่นอนครับว่าคลิปนี้ผมพูดชัดแน่นอน เพราะผมได้เจ้าไมค์ตัวนี้ Rode Wireless Micro ไมค์ไร้สายตัวจิ๋วของ Rode แบรนด์ไมค์ที่เคยเอามายัดปากใส่พี่มาร์ค ขนาดเล็ก แค่นี้แค่เสียบปุ๊บ เชื่อมอัตโนมัติใช้ได้เลย ไม่ต้องมากอุปกรณ์อะไรทั้งนั้น จะหนีบเสื้อหรือติดด้วยแม่เหล็กก็ได้ แต่บอกก่อนเลยว่าแม่เหล็กโคตรแน่น สมมุติสัมภาษณ์กลางแจ้งและแถมลมแรงอีกไม่ต้องกลัวครับ เขามีที่กันลมมาให้ด้วย ใครที่กำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์ด้วยมือถือแค่เครื่องเดียวเนี่ยไมค์ตัวนี้น่าจะเป็นคำตอบให้กับทุกคนได้นะครับ